อีกหนึ่งผู้แข่งขันสายลูกทุ่งที่สร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับโค้ชทั้งสี่และยิ่งต้องเซอร์ไพรส์หนักกว่าเมื่อโค้ชทั้งหมดหันมาเจอกับเธอสาวห้าวที่สะกดทุกคนด้วยน้ำเสียงเพราะๆกับต้าศุภราพรที่มาในเพลงมนรักลูกทุ่ง
หอมดอกกระถิน
สวัสดีค่ะชื่อศุภราพรตาลลักษณ์ชื่อเล่นชื่อต้าค่ะตอนนี้รู้สึกยังไงบ้างก็ตื่นเต้นค่ะพี่เพราะว่าโดยส่วนตัวต้าเองอะต้าเป็นคนตื่นเต้นอยู่แล้วแล้วก็พอรู้ตัวเองว่าได้เข้ามาถึงจุดนี้ได้อะความตื่นเต้นมันก็ยิ่งเพิ่มขึ้นแล้วก็อยากจะทำพยายามทำทุกอย่างให้มันดีอยู่แล้วค่ะ
ลองเอื้อมมือค่อยๆก็เอื้อมไม่ถึง
เริ่มชอบเพลงชอบเล่นดนตรีหรือว่าร้องเพลงมาตั้งแต่เมื่อไหร่ก็คงจะประมาณประถมประถมศึกษาปีที่สี่ก็คุณครูเป็นคนหัดร้องซึ่งแนวเพลงที่ร้องมันเป็นแนวเพลงที่แตกต่างจากบุคลิกแล้วก็การร้องเพลงของต้ามากเลยก็คือแนวของกี้จินตลาพูนลาภเพลงแรกเพลงน้ำตาสาววารินสาววารินวันนี้ต้องกินน้ำตา เพราะหนุ่มอุบลไม่มา แห่เทียนพรรษามันดังปีก่อน
ได้คันเบ็ดสักคัน พร้อมยืน
ตอนนั้นถ้าถามว่ารู้สึกยังไงอะต้าจะยังเป็นเด็กอยู่ค่ะพี่ประถมเราก็ด้วยความที่คุณครูปูพื้นฐานมาว่าเออเนี่ยเดี๋ยวร้องร้องแบบนี้นะคุณครูค่อนข้างที่จะชอบแล้วก็สามารถฝึกเราได้อย่างดีก็ ร้องแล้วกันตามที่คุณครูบอกแล้วกันก็ก็ไม่ได้ไม่ได้คิดอะไรก็เลย หัดร้องมาตลอดแล้วก็เข้าประกวด
เป็นคนใต้นี่
เป็นคนใต้ค่ะ
เป็นคนใต้อย่างนี้ แต่ร้องเพลงอีสานสนุกมากเลย
ความหลอกคุณทำอะไรเขาไม่ได้หรอกคราวนี้
เอาไม่ต้องใช้
วันที่ผมไป ประกาศผลที่ออฟฟิศ
ค่ะ
กับความรู้สึกตอนนี้ เป็นยังไงบ้างครับ
คือวันที่ออฟฟิศตื่นเต้นอยู่แล้วแต่ว่ามันตกใจมากกว่าเพราะว่าเราไม่ทันตั้งตัวแต่อันเนี้ย เอ่อเป็นการประกวดแล้วคือเราใช้เวลาในการรอแล้วก็เรารู้ตัวเองว่าเราจะเป็นคิวที่เท่าไหร่ที่จะขึ้นไปบนเวทีแล้วพอถึงเวลา อีกนิดเดียวเพลงจะจบแล้วแล้วกรรมการหันกลับมาคือความรู้สึกนั้นคือขาสั่นมันเหมือนว่าจะหมดแรงแล้วสุดท้ายมันก็ต้องร้องให้จนจบแล้วว่าตอนนี้คือ ตื่นเต้นมือเย็นยังยังขาสั่นอยู่เลยค่ะตอนนี้
คนที่ต้าจะเลือกก็คือ โค้ชโจค่ะ
เสียใจเสียใจ
วันนี้เป็นโค้ชสองคนหนักใจไหมครับตอนที่เขาหันมาทั้งสองคนไม่ว่าจะเป็นโค้ชก้องหรือว่าโค้ชโจอี้บอยก็ตาม
ลังเลนิดนึงจังหวะนิดเดียวเองก็เลยทำให้เลือก พี่โจอี้เพราะว่าเราฟังเพลงของเขาบ่อยร้องเพลงออกงานอะไรก็เป็นเพลงของเขาซะส่วนใหญ่
จริงๆผมจะกดก่อนพี่ก้องด้วยนะ แต่มีแต่มีช่วงช่วงที่ร้องไงอยากจะเด็ดอะไรนะ
ลองเอื้อมมือค่อยๆก็เอื้อมไม่ถึง
นี่ไง
V Reporter Presented by TrueMove H สี่จี สามจี และ Wi-Fi ช่วงที่ สาม สนับสนุนโดย กรุงศรี เอส เอ็ม อี เอ็น วัน Mini จาก Oppo Smartphone
หอมเอ่ยหอมดอกกระถิน
เห็นห้าวๆแบบนี้ตาก็มีเรื่องราวน่ารักน่ารักที่ทำให้หลายคนต้องคาดไม่ถึง เมื่อวันหนึ่ง ต้ายอมแต่งชุดไทยจัดเต็มตั้งแต่หัวจรดเท้า เพื่อเข้าแข่งขันร้องเพลง เพียงเพราะว่าถ้าชนะเวทีนี้จะได้ถ่ายรูปกับดาราที่เขาชื่นชอบ ดาราคนนั้นคือใคร แล้วต้าของเราจะสวยแค่ไหน ต้องไปชมกันครับ
ตอนที่เราประกวดล่ะ รอบแรกมันจะเป็นชุดนักเรียนใส่กระโปรงชุดนักเรียนอยู่แล้วต้าไม่ได้มีปัญหาพอเราเข้ารอบไปเสร็จผ่านเพลงมนต์รักลูกทุ่งไปเรียบร้อย เข้ามาเป็นรอบที่สอง เขาก็แบบว่ารอบนี้ผู้เข้าแข่งขันไม่ว่าจะเป็นชายหรือหญิงต้องแต่งชุดไทยนะเพราะว่าเรามาในแนวอนุรักษ์ไม่ว่าจะเป็นวัฒนธรรมไทยหรือแม่น้ำคูคลอง เพราะฉะนั้นรบกวนให้ผู้เข้าแข่งขันในรอบสุดท้ายก่อนที่จะชิงชนะเลิศเนี่ยแต่งแต่งชุดไทยเข้ามาประกวด แม่ต้าเป็นอาจารย์เขาก็จะเข้าไปแบบว่าคุยกับ หัวหน้าหมวดวิชานาฏศิลป์ไทยขอยืมชุดมาอะไรมา ใส่จำได้เลยว่าเป็นผ้าสิ้นยาวถึงข้อเท้าเลยอะแล้วก็ข้างบนอะเป็นสีชมพูเป็นเสื้อแบบว่าแขนสวยมากแล้วข้างบนก็เป็นปิ่นอะตุ้งติงตุ้งติงซึ่งต้าเดินไม่ไม่กล้าเดินไปไหนเลย ก็งานนั้นก็จะมีพี่เอพรทิพย์เป็นพิธีกรด้วยด้วยความที่เราอยากไปถ่ายรูปกับพี่เขาตอนเด็กๆแล้วก็พยายามเดินกระโปรง ผ้าสิ้นเบียดเบียดอะเดินไปหาเขาเขินมากพี่แต่ว่าแม่ก็บอกว่าไม่เป็นไรหรอกลูกเราเป็นเด็กผู้หญิงอยู่แล้วเราก็ใส่ไปเราด้วยความที่เราไม่ชอบแต่ตอนนั้นแม่ก็คือยังไม่ได้รู้ว่าเราจะแบบ เป็นใช่ นั่นแหละค่ะ
หลากหลายเรื่องราวหลายความรู้สึกจากผู้แข่งขันที่คุณอาจไม่เคยรู้ เรามีอัดแน่นให้คุณผู้ชมในทุกสัปดาห์ กับ V Reporter Presented by TrueMove H สี่จี สามจี และ Wi-Fi ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาหนึ่งทุ่มถึงทุ่มสิบห้าห้ามพลาด